นี่จิ้มปลาร้าโอ้โห มากันหมดเลยเหรอ ขนมปังดีนะ ว้าว เลยร้านนี้ ชิมร้อน อันนี้ก็ร้อน
แม่หน่องชิมอีกแล้วนะคะทุกคน
ร้อน ร้อน
พี่วันนี้พี่ยาไม่ชิม ปาก
นี่รูปคู่กัน นั้นนี่ไม่ต้องออกมา ไปยืนตรงนั้นย้อนแสงไหม เรา ยืน อร่อยเนี่ยเจ้านี้ก็เอาไปได้นะ อร่อยอร่อย มาเร็ว เจ้านี้ก็เอาไปได้อร่อย
ใครจะไป
นี่ใครจะไปขายขอนแก่นบอกนะ11 ไร่เปิดเนื้อที่11 ไร่
กำลังเคลียร์
กำลังถมอยู่
ค่ะ
<laughs> กำลังถมที่อยู่ มาเร็วๆออกมายืนถ่ายรูปก่อนเร็วๆอร่อยเจ้านี้
เจ้านี้อยากไป
ครับขอถ่ายรูปหน่อยมาไกลครับ
พี่ยาอร่อยมาก
อร่อยใช่เจ้านี้อร่อยมาก ขายดีมากแล้วกุ้งเขานะใส่เป็นชิ้นๆเห็นกุ้งไหมนี่ เขาใส่กุ้งเป็นชิ้นๆเลยนะ
อร่อยมากเลย
มาเร็วมาลูกมา แล้วรูปเนี้ยไปขึ้นตรงนู้นเลยนะ มา
ใครจะไปขายที่ขอนแก่นไหมเนี่ย
มีรู้สึกเหมือนมีติดต่อไว้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองถามสุ
นะครับกล้องนี้นะ1 2 3
ขอกล้องนี้นะครับ
กล้องนี้ด้วยครับ อย่ามองกล้องผมพี่1 2 3รูปพี่ออกมองนี้1 2 3
พี่ยาครับขอกล้องนี้นะครับ1 2 3 1 3 3 4โอเคครับ Happy birthday นะพี่ยา
เอามายิ้มใส่หน่อยดิ
เอ้ย
ลองใส่ดิลองใส่ดิ
ติดดอกไม้พี่ยาเปล่า
1 2 3
สวยสวย
ถ่ายพ่อดู
ขออีกรูปนึงนะขออีกรูปนึงนะพร้อม พร้อมครับมองกล้องไว้1 2 3อีกรูปหนึ่ง ยิ้มยิ้มกันหน่อย1 2โอเคเรียบ
ครับครับ
เอามาแปะตรงนี้
วันเกิดนะครับพี่
วันนี้วันเกิดนะขอให้อายุยืนๆนะ พันล้าน
บาท